ไม่ถอดไหม
ถ้าพี่ถอดพี่ต้องนั่งนะลูก วิ่งไม่ได้นะครับ โอเคไหม
วิ่ง
อ่ะ ดูพ่อกับวูฟใครน่ากลัวกว่ากัน
เนาะ
มันมีน่ากลัว หาไม่หามันมี
นี่ไง
หามามีอะไรเนี่ยมามีเธออยู่นี่ ยังไม่ฟังน้องพี่ต้องโดนทำโทษมานี่มา
พี่อยู่ไกลมาก
มามีเดินไปได้แป๊บเดียวก็ถึง น้องพี่ให้มามีเดินไปเองหรือว่าน้องพี่จะมาหามามีล่ะ
มาหามันมี อันนี้ใช่มีหรือเปล่า
อันนั้นมันสไปเดอร์แมนหรือเปล่า น้องพีเอาเข้าป่าอีกแล้วมามีฟ้องพี่ช่างดีกว่า นั่งดีๆครับเอาขาออกมา น้องพีนั่งท่านี้เลย เอาออกมาเลย พี่ช่าง
ไม่หมอมี
ก็พ่อกับหมามีกลายเป็นไดโนเสาร์ไปแล้ว
ทำไมหมอมีน่ากลัวจะอยู่พี่ชาย
ทำแบบนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
เออ
อืม
แล้วเราอยากจะปรับปรุงตัวไหม
ไม่ปวดตัว
ไม่ปรับปรุงตัว ไม่ปรับปรุงตัวก็ได้ ไม่ปรับปรุงตัวนะ น้องพีจะอดกินเฟรนช์ฟราย โอเคไหมไม่ต้องไปร้องไห้ตรงนู้นได้ไหม ตรงนี้มันมีหนวกหู ไปร้องตรงนู้นเถอะ สวย
โตขึ้นโตขึ้นมีแฟนแบบหมามีเอาไหม
ไม่เอา
เอาปะ
ทำไมอ่ะมีแฟนแบบมามีมันเป็นยังไงเลย
มันน่ากลัว